โอ้โห โผล่ขึ้นมาแล้ว สตอนะเพาะจากเม็ดดิบนะ เนี่ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่ดูเนี่ย ชิบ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 นี่ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ เช้านี้ก็พามาชม ผลงานการ เพาะสตอของน้าเล็กที่เพาะจากเม็ดดิบๆนะ ก็เป็นเม็ดที่กำลังห่ามๆแล้ว นะเปลือกเริ่มคือ เปลือกของเขาเริ่มนุ่มแล้วนะ แต่ไม่ใช่เม็ด ดำนะเม็ดยังเขียวๆอยู่ เนี่ย ผ่านไปหกวันเจ็ดวันวันนี้เป็นวันที่เจ็ดเนี่ยเช้ามาดูนี่โอ้โห งอกแทบแทบทุกถุงนะเนี่ย อันนี้กำลังเริ่มเนี่ยเนี่ยเริ่ม แตกออกมาแล้วนะเนี่ยนี่ก็เริ่มแตก แสดงว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเพาะแบบนี้ นะ ก็ถือว่าใครที่สนใจอยากจะ เพาะก็ จัดเลยฮะจัดเลยนะก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจชั้นดีชั้นเยี่ยมเลย ปลูกไว้ ตามรั้วตามสวนนะ โอ้สตอนี่ราคาแพงนะ คุณค่าทางอาหารสูงด้วย เอามา ทำ ผัด กินเนี่ยโอ้โหถือว่าอร่อยมากๆเลย ผัดใส่กุ้งนะ บางคนก็จิ้มน้ำพริกกะปิอืมแล้วแต่เมนูชอบนะ เนี่ย ผ่านไปเจ็ดวันเท่านั้นเองขึ้นมาสวยๆนะ เนี่ยก็ขึ้นหมดแล้วฮะเนี่ยเนี่ยกำลังงอกๆเนี่ย ไม่พลาดหรอกครับเนี่ย ก่อนนั้นเลยก็ใช้ดิน ดินปลูกเราธรรมดาเนี่ยดิน ที่ไปซื้อมาถุงละ สิบห้าบาทยี่สิบบาทนี่แหละนะธรรมดาก็มาเพาะ ใส่ถุงดำ เดี๋ยวไปดูต้นก่อนหน้านั้นนี่ก่อนหน้านั้น เพาะก่อนอันนี้ทดลองก่อน สองสัปดาห์กว่าละ ต้นสวยเนี่ยสตอมันนะฮะสตอมันจากระยอง จาก น้อง อ้อเอามาฝากนะ ส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้น้าเล็ก ซื้อมา สามสิบบาทเท่านั้นเองเห็นไหมฮะเนี่ย ลงทุนสามสิบบาทถ้าเราขาย ถ้าสมมติว่า เราเพาะขายนะ ก็ถือว่าโอ้โหได้ต้นละหลายบาทอยู่ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะ เพาะสตอ จากเมล็ดดิบๆนะ อี พี สองนะคิดเป็น อี พี สอง เพราะว่า นะเริ่มงอกแล้วนะ ผ่านไปเจ็ดวัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ